สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาสร้างไฟล์ admin page นะครับ .php เพื่อที่จะ ให้แสดงข้อมูล admin นะครับ โดยในการล็อกอินเข้ามาเราจะแบ่งสถานะว่า ถ้าเป็น admin ให้ลิงก์มาที่หน้า admin page นะครับ แล้วก็แสดงข้อมูล ของ admin ว่ามีชื่ออะไรนะครับ user อะไร ส่วนถ้าเป็นของ user เราก็จะแบ่งไปอีกหน้านึงนะครับ เป็นหน้า user page นะครับ .php หรืออาจจะมี เยอะกว่านั้นมากกว่านั้นก็แล้วแต่ที่เราจะนำไป ปรับใช้ นะครับ ส่วนของ อื่นๆ อย่างเช่น ส่วนของงานทะเบียน งานวัดผลงาน ส่วนอื่นๆที่เราต้องการให้แยกเป็นส่วนเป็นส่วนนะครับ หรือแยกเมนูก็ได้ ในส่วนนี้สามารถนำไปปรับใช้นะครับ มา เริ่มกัน เดี๋ยวผมขอเซฟ เปิด ไฟล์ขึ้นมานะครับ เป็นไฟล์ php ขอเซฟก่อน เซฟ ผมจะไปที่ AppServ นะครับ web ส่วน login login อันนี้ผม สร้างของแอดมินไว้แล้ว หนึ่งตัว จะมาสร้างอีกหนึ่งตัวนะครับ admin page เพื่อไม่ซ้ำ ผมค้างไปในคลิปที่แล้วนะครับว่า เราได้สร้าง ไฟล์ connect ไปแล้ว ที่เป็น con ตัวนี้นะครับ dbcon.php หรือไฟล์ connect ไฟล์เชื่อมต่อฐานข้อมูล คือเราเขียนครั้งเดียว ครั้งต่อไปเราก็จะมา include เข้ามาเลยนะครับ include ไฟล์นี้เข้ามา php เราก็จะประกาศ php ก่อน php include กันครับ include ไฟล์นะครับ ก็ใส่ชื่อไฟล์เข้าไป เมื่อกี้เราตั้งชื่อว่า dbcon.php dbcon.php นะครับ section start สั่งให้ section ทำงาน เดี๋ยวผมจะประกาศค่า user ID นะครับ เพื่อเก็บค่า ID ที่ส่งมาเป็นแบบ section โดยเราส่งมา คำว่า user ID ตัวนี้จะเก็บ สถานะ status ก็จะเป็น status เหมือนกัน status นะครับ ตัวนี้ session ตัวนี้เราจะรู้ได้ไงนะครับว่า เราประกาศหรือดึงมาเป็นค่าไหนนะครับ ก็ให้กลับไปดูในหน้าที่เช็ค login เช็ค login ส่วนนี้เราประกาศบอกว่าถ้าเชื่อมต่อ เสร็จแล้ว ต่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ดึงค่า user ID มา user ID จากฐานข้อมูลแล้วก็ status มานะครับ ให้เอาไปเก็บ เป็น user ID นะครับ เก็บเป็น session ในชื่อ user ID เหมือนเดิมนะครับ ก็พิมพ์ตามนี้ แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลย ต่อมาเราจะมาตรวจสอบนะครับใส่ if ถ้า user ที่ส่งมานะครับ user ID ที่ส่งมา เท่ากับเท่ากับค่าว่าง หรือถ้ามันไม่จริงเป็นจริงนะครับ เป็นค่าว่าง ก็ให้แสดงเลยครับ echo แสดงข้อความออกมาเลยว่า ให้ไป login นะครับ please login กรุณา login ด้วย นะ ก็จบ ไม่แสดงให้แสดงว่า กรุณากลับไป login นะครับ มา login กรุณา แล้วผมจะใส่ สคริปต์นะครับนิดนึงให้ โชว์กรุณาล็อกอินเสร็จ ได้แล้วเพิ่งใส่ก็ได้ ต่อมาก็จะเป็น ตรวจสอบอีก นะครับตรวจสอบอีกว่า if status นะ status ที่เราได้รับมา status ที่ได้รับมา มัน ถ้ามันไม่เท่ากับ ข้อความที่เรากำหนดนะครับอย่างเช่นผมกำหนดว่า admin กำหนดว่า admin ก็คือหน้านี้ จะต้องเป็นสถานะ admin เท่านั้นนะครับที่เราจะ ให้มันแสดงหรือให้มันโชว์ข้อความ ถ้าไม่เป็น admin นะครับถ้าสถานะหรือ status ไม่เป็น admin เราก็จะให้มันแสดงข้อความเลย โค แสดงข้อความว่า เพจนี้มีสำหรับแอดมินเท่านั้นครับ จบ จากนั้น ก็จะเป็นการ ดึงนะครับ ดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลมาโชว์ว่าแอดมินนะครับแอดมินที่เรา ได้รับ ID มาเนี่ย เป็นชื่อว่าอะไรนะครับเป็น user อะไรชื่อว่าอะไร strsql เท่ากับ ก็จะสั่งให้ select นะครับ สั่งให้ select star from login ขีด tb คือตาราง login by เรามีเงื่อนไขว่า user ID ต้อง เท่ากับ User ID ที่เราได้รับมานะครับ ในที่นี้ก็คือ User ID ตัวนี้ ก็คือที่เราประกาศรับไว้จาก section ด้านบนนะครับ ต่อมาก็จะ ทำการ เชื่อมนะครับเช็ค query มา SQL SQL query ก็ นะครับ query จากนั้นให้ดึงค่ามาเป็นแบบ array นะครับ มา SQL เป็นแบบ array นะครับ เปิดมาให้ ก็ผิดพลาด ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับไฟล์ PHP นะครับสคริปต์ PHP เริ่มตั้งแต่การ include ไฟล์ของนี้เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น section ประกาศค่าเพื่อรับ section ตัวเช็คนะครับ user ID ว่าใช้ admin หรือเปล่า เป็นค่าว่างหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็สถานะเป็น admin ไหมนะครับ ถ้าเป็นก็ สั่งให้ ดึงข้อมูลนะครับ select ข้อมูล จากฐานข้อมูล login tb โดย ในตาราง user ID จะต้องเท่ากับ user ID ที่ได้รับมานะครับ ต่อมาเราก็จะมาสร้างหน้า HTML สร้างหน้า HTML นะครับ เพื่อ แสดงผล head สั่งให้เป็น meta เท่ากับ charset UTF 8นะครับ ก็คือ สั่งให้มัน ตั้งค่าให้สามารถ อ่านนะครับ หรือแสดงข้อความที่เป็นภาษาไทยได้ เนาะตัวนี้คือการตั้งค่า title ผมจะ ให้แสดงข้อความ title ให้แสดงข้อความว่า admin page แสดงข้อความด้านบนนะครับ เป็น admin page ส่วนต่อมาก็จะเป็น body ส่วนของ body ส่วนของ body ก็จะเริ่มตั้งแต่ ให้แสดงข้อความ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ to admin admin page admin page บักลงมาหน่อย ต่อมาก็จะสร้างตารางนะครับ table border เท่ากับ1ให้เส้นเท่ากับ1ส่วน ความกว้างผมให้ เอายาว300พิกเซล ยาว300พิกเซลก่อน นะถ้าใครต้องการให้ มีขนาดใหญ่กว่านี้ก็เข้าไปปรับเอานะครับความยาวสำหรับความยาวของตารางตรงนี้เราขอ ดึงขึ้นมาใช้งานโชว์ดีกว่า นะ สร้างตารางเสร็จด้านในตารางก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ที่ body จากนั้น ในแถวที่1แถวที่1 tr คอลัมน์ที่1คอลัมน์ที่1ผมจะให้มัน เป็น แสดงชื่อ username นะครับเอาเป็นแสดง username ดีกว่า เดี๋ยวกำหนด ความกว้างให้ช่อง ความกว้างเอาเป็นสัก80 87 7นะครับ ตัวนี้ก็คือสั่งให้มัน บักเข้ามาหนึ่งตัวอักษรนะครับหรือเหมือนกับเรากด space bar นะครับ ตัวในตัวโค้ดตัวนี้ จากนั้นให้ user แสดงข้อความนะครับ username ตัวนี้ก็คือ สั่งให้มันขยับออกมาจากเส้นตารางนิดนึงนะครับตัวหนึ่ง คอลัมน์หนึ่ง td ต่อมา td นะครับ ตัวนี้ ความยาว ความยาวขอเป็น197จากนั้นให้ดึง ข้อมูลจากฐานข้อมูลนะครับที่เราเชื่อมไว้แล้วมาโชว์ ด้านในนี้เราจะดึง username นะครับ ดึง username มาโชว์ ตัวนี้นะครับก็คือเราที่เราได้ประกาศเอาไว้ ให้ดึงเข้าแบบ array นะครับ ตรงนี้แล้วก็ประกาศให้ดึงเข้ามา โดยดึงค่า username มานะครับ username มาโชว์ ต่อมาในบรรทัดที่ ในแถวที่2นะครับก็จะประกาศ ti เหมือนเดิม td สำหรับความกว้าง ตัวนี้ไม่ต้องเรากำหนดตัวด้านบนแล้ว เดี๋ยวก็เราจะไปตามกันนะครับ nb ตัวนี้จะเป็น name นะครับ ชื่อจริงนะครับไม่ใช่ user อันนี้จะเป็นชื่อจริงที่เราได้บันทึกลงในฐานข้อมูล ไว้แล้วแล้วก็ดึงขึ้นมาโชว์ ที่กัน ส่วน ในตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น name เสร็จแล้ว ต่อมาส่วนด้านล่างนะครับผมจะมา สร้างลิงก์ไว้นะครับ href สร้างลิงก์ ให้ไปที่ ให้ลิงก์ไปที่หน้า edit profile .php นะครับ แสดงคำว่า edit นะแสดงคำว่า edit นะให้คลิกแล้วก็ ไปที่หน้า edit br ลงมา ปักลงมา อีกลิงก์หนึ่ง ผมจะให้เป็น log out ดีกว่า ที่ log out PHP ประมาณนี้เป็นอันเสร็จ นะครับเดี๋ยวขอตรวจสอบนะเดี๋ยวผมทบทวนอีกทีหนึ่ง ในที่นี้ก็คือการ include นะครับ include ไฟล์ connect ที่เราได้สร้างมาแล้วนะครับ include เข้ามา include ไฟล์นี้นะครับไฟล์ connect เราบอกว่าให้ connect ฐานข้อมูลแล้วก็ host user root password root root นะครับฐานข้อมูล test 1 db นะครับ include ไฟล์ connect เข้ามาแล้ว การ start session จากนั้นก็ประกาศ ค่าตัวแปร ทั้ง user id status นะครับ เพื่อที่เก็บ ค่า session นะครับที่เป็น session id แล้วก็ session ของ status เข้ามา ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตรวจสอบนะครับ if ถ้า user id เท่ากับค่าว่าง ให้แสดงข้อความนะครับ echo บอกว่ากรุณาล็อกอินด้วย แล้วก็จบไม่ต้องทำงานอะไรต่อนะครับจบเลย แต่ถ้าไม่เป็นค่าว่างนะครับไม่เป็นค่าว่าง ก็มาตรวจสอบอีกว่า status ตัวนี้นะครับ status ที่รับเข้ามาถ้ามันไม่ใช่แอดมินนะครับ ให้แสดงข้อความว่า this page นะครับ from admin only นะครับ เพจนี้เป็นเพจเฉพาะของแอดมินนะครับ แล้วก็จบการทำงาน ต่อมาเป็นการ select นะครับเลือกฐานข้อมูล เลือกตารางนะครับตารางแล้วก็บอกว่าให้ select from login tb นะครับตาราง login โดยมีเงื่อนไขว่า user id นะครับต้องเท่ากับ user id ที่เรารับเข้ามาตัวนี้นะครับ จากนั้นก็จะเป็นสคริปต์ในการเชื่อมต่อนะครับ user mysql query นะครับ query ตัวนี้ นะตัวนี้มา query จากนั้นก็ให้สั่งให้ query เสร็จก็ดึง ข้อมูลมาเป็นแบบ array นะครับ เป็นรอ เสร็จนะครับสคริปต์ PHP ตัวนี้เสร็จละ ต่อมาก็จะเป็น HTML ธรรมดานะครับก็ประกาศ HTML head นะครับ meta ก็ สั่งให้สามารถ อ่านและก็แสดง เป็น UTF-8 นะครับเป็นโค้ดของภาษาไทยได้ title ก็ธรรมดา admin page แสดงข้อความนะครับ จากนั้นก็มาสร้างตาราง สร้างตารางเพื่อ ที่จะแสดงนะครับแสดง username ตัวนี้ก็คือการ ดึง username เข้ามาโชว์นะครับ ก็จะประกาศค่าประมาณนี้ username จากฐานข้อมูล นี่ก็จะเป็น name นะครับ หรือถ้าเราอยากจะแสดงมากกว่านี้นะครับ เผื่อจะมีทั้งพวกเบอร์โทรพวก รูปภาพนะครับอายุเราก็จะประกาศ เหมือนกันนะครับก็สร้างเหมือนกันอีกแล้วก็เปลี่ยน ตรงชื่อตรงนี้นะครับที่เราจะดึงมาเช่นเบอร์โทรนี้นะครับก็เปลี่ยนตัวนี้ไป ส่วนด้านล่างก็จะเป็นลิงก์นะครับไอ้เล็กก็จะเป็นลิงก์ว่า สั่งให้ลิงก์ไปที่หน้า edit profile นะครับโดยให้แสดงข้อความ edit นะครับตัวนี้ถ้า log out นะครับ ก็ log out เดี๋ยว ข้อความ log out นะครับข้อความ log out มานี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองนะครับลอง login ดูนะครับใน user ของ admin นะมาลอง login ดู ลอง login ตัวนี้ก็จะเป็นหน้า login นะครับโดยที่ localhost login login.php นะครับคือไฟล์ login ที่เราได้สร้างมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ username ผมจะกรอก admin username ของผมจะเป็น admin นะครับ admin จากนั้นใส่รหัสผ่าน login เดี๋ยวกดเลื่อนนะครับแล้วมาดู ไปเช็คโค้ดก่อนแป๊บนึง อ๋อผมลืม ใส่ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ single quote นะ save มาลองดูใหม่ refresh ก่อน admin 1 2 3 4เดี๋ยวผมลองใหม่นะครับ admin 1 2 3 4ประมาณนี้นะครับ Welcome to admin นะครับตัวนี้ ตามที่เราได้ แสดงไว้ Welcome to admin username นะครับก็แสดง username ขึ้นมาแล้วก็ name นะ username ของผมเป็น admin เมื่อกี้ส่วน name ก็เป็นชื่อที่เราได้ทำการกรอกไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับ edit แล้วก็ log out แล้วเราค่อยจะมาทำ ในคลิปถัดไปนะครับ